ก่อนอื่นเลยแสดงความยินดีกับฟันด้วยนะคะขอบคุณค่ะเย้เป็นยังไงเราเรียนคณะอะไรใช้เวลาในการเรียนอานไหมค่ะก็ฟอนเรียนคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการสาขาวิชาการเป็นเจ้า,า,าของธุรกิจค่ะชื่อยาวมากมเรียน4ปีจบปกติเลยค่ะเรียนไปด้วยทํางานไปด้วยเป็นงไงบ้างคะเหนื่อยมากค่ะพูดตรงๆคือเหนื่อยมากเพราะว่า ตั้งแต่ปีแรกอะ่ะคือแทบจะไม่ค่อยได้เรียนเต็มวันเท่าไหร่บางทีเราก็ต้องแบบรีบออกก่อนเพื่อที่จะเดินทางเข้าเมืองก็เป็นชั่วโมงแหละก็ไปรถติดในเมืองอีกแล้วก็ไปทํางานต่อเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกวันที่มาเรียนค่ะแต่เพื่อนก็บอกว่าดีใจที่ได้เห็นหน้าเราเพราะว่าเราจะมีงานเท่าไหร่เราก็ต้องมาเรียนให้ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะนานนาน,นานๆได้มาเรียนทีนึงมันเป็นช่วงชีวิตเดียวอะค่ะรู้สึกว่าอยากจะใช้ช่วงชีวิตนี้ให้คุ้มค่าที่สุด เหเหก็เลยแบบถ้ามีเวลาก็จะคึบตื่นขึ้นมาเรียนให้ได้มาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างงี้เจอสัแล้ววันนี้จบแล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นอีกหนึ่งก้าของชีวิตค่ะเพราะว่าเคยคิดภาพในหัวตัวเองเหมือนกันว่าวันรับปริญญาตัวเองมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเราจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วมามีพี่ๆสื่อมานั่งสัมภาษณ์เราตอนนั้นแค่คิดว่าก็คงมีญาติๆมาหาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปกับเพื่อนปกติแต่่วา ในวันนี้ที่เราเรียนจบมันมันเหนือกว่านั้นมากๆเพราะว่ามันมีแฟนคลับที่มาหาเราด้วยมันจะมีวันที่พรอนแบบจัดแยกกับแฟนคลับทีหนึ่งแล้วคือเขาหน้ารักมากๆเลยค่ะเขาแบบ a อ p r e c i a t อกับทุกสิ่งที่เป็นเราแล้วก็ทุกคนก็คือลาง,งาน <c oughs> เดินทางกันมาไกลเพื่อมาหาเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดงานใหน้ค่ะเออหน้ารักมากๆแล้วได้เก็บในวันศุกรบสองวันนี้ใช้แราด้วงฝึกฝนแบบทำงานยาก เอาจริงๆคืออยากบอกว่าแอบเสียดายตอนแรกเกือบได้อันดับหนึ่งแล้วตอนแรกตั้งเป้าว่าต้องได้เกียรินิยมอันดับหนึ่งแล้วมาตกมาตายตอนปีสุดท้ายเทอมสุดท้ายเราวิชาเดียวมากก็เลยแบบว่าอีกนิดเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างไรก็เราก็ได้คว้าเกียรินิยมอันดับสองมาก็เหนื่อยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าก็คุ้มค่ากับที่เราแบบเออพยายามสละเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้มีทผน จะเรียนต่อหรือว่ามีอะไรที่เราอยากทำในอนาคตต่อไหมคะฟ้อนก็จริงๆถ้านะวันนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากเรียนต่อแต่ว่าอนาคตไม่แน่ค่ะถ้าสมมติเรามีไฟอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนต่อแอบอยากเรียนต่างประเทศถึงแกนถ้ามีโอกาสค่ะแลวที่เราเรียนมาเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจอแสดงว่าฟอนสนใจด้านนี้อยู่แล้วไหมหรือว่ามีอะไรอยากทามีทงไว้หรือยังแน่นอนมีค่ะคือฟอนรู้สึกว่า อยากหาเขาเรียกว่าอะไรอาชีพที่มันมั่นคงมากๆคือการเป็นนักแสดงการเป็นศิลปินอะ่ะมันคือความสุขแต่รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมั่นคงไปถึงไหนก็เลยรู้สึกว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจอะ่ะเป็นอะไรที่น่าจะทําให้เรามีชีวิตอยู่ต่อได้จนแก่ก็เลยเลือกที่จะเรียนคณะน,นี้แล้วก็คิดไว้ว่าก็คงเป็นศิลปินเป็นนักแสดงและอนาคตถ้ามีเวลามาพอก็คงมีธุรกิจของตัวเองอาจจะเริ่มจากเล็กๆก,ก่อนอาจจะเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูคือตามความชอบใช่ตามความชอบเราเราได้หมดใหม่ๆฝรั่ว่าถ้าปัจจุบันนี้เราเราไม่ได้เป็นนักแสดงนะไม่ได้เป็นศิลปินอยู่อ่ะเรียนจบปุ๊บเนี่ยเราจะทําอะไรเฮ้ยนักวินาวกาศก็แอบเขินนิดนึงแต่ว่าจริงๆตอนเด็กๆหนูพูดกับมาว่าความฝันแรกอะไม่ใช่หมอไม่ใช่อะไรแต่เป็นนักวินาวกาศค่ะหนูแค่รู้สึกว่าชอบเวลาที่ตัวเองแบบแงนหน้ามอง แล้วเห็นดาวเห็นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากออกผจญภัยไปนอกโลกแต่พอเราเรียนไปเรื่อยๆรู้สึกว่าไม่เอาแล้วดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบแอบน่ากลัวอันตรายนิดหนึ่งก็เลยก็เลยคิดว่าถ้าสมมติไม่ได้ไม่ได้เป็นดารานะแสดงก็อาจจะไม่น้องพี่น้องประกาศก็อาจจะเป็นคุณหมอค่ะแล้วที่บ้านไม่ยายบ้านคยนจบคว้าเก่งในวงการสอบมั้ที่บ้านก็ภูมิใจค่ะเขาบอกว่า ดีใจด้วยนะที่ได้เก่ินิยมอันดับสองแต่ว่าไม่น่าพลาดเลยเกือบจะได้อันดับหนึ่งแล้วใช่อีกนิดเดียวแต่ว่าสุดท้ายทุกคนในบ้านก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าแบบเราคงเหนื่อยมากๆแบบเรียนไปด้วยทํางานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้แค่นี้ก็ก็เก่งมากๆแล้วเราก็ดีใจอย่างน้อยก็เรียนจบได้เกตินิยมอันดับสองให้พ่อแม่ได้ภูมิใจก็แฮปปี้ค่ะคนในข้อควที่บอกว่ามีให้ของขวัญให้แบบว่าเป็นต่อแทนที่เราแบบได้เกตงนิยมอันดับ มามาถักดอกไม้ให้มาเขาชอบถักโคเชอะไรเงี้ยเขาก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะนั่งถักแต่ว่าเราก็คิดว่าเขาถักเล่นๆแต่จริงๆคือเขาถักมาให้เราตลอดเป็นเดือนอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาแอบ,บเก็บเงียบไว้อะไรเงี้ยก็เป็นความน่ารักของเขาแม่แล้วตัวเราอะคะมองของขวัญให้ตัวเองวันเรเียนจบไปมนีือยไม่มีหมายถึงว่าซื้อให้ตัวเองเหรอใช่ใช่แบบว่าเอฉันจะซื้อของสิ่งนี้แหละให้ตัวเองไม่มีเงินเราไม่มีเงินก่อน ถ้าสมมุติมีเงินก็อาจจะซื้อทองให้ตัวเองเก็บไว้เป็นไงหัวแบบนับธุรกิจอาจจะไม่อาจจะซื้ออะไรที่มันสามารถทํากําไรได้ในอนาคตค่คะค่ะแล้ววันนี้มีพาร์ทเนอ่์คนพิเศษเออมาให้กําลังใจด้วยเฮ้ย,ย,เ,ยเราต้องมีซีนเปิดตัวเปล่าไหนไหนไหนขอ เฉินเฉินคุกับพาร์ทแม่ด้วยบ้างได้ไหมอ่าแค้ต้งเล่ไม่ได้เราเล่นไม่ได้นี้เขาสวยมากเลยนะเอาอย่างงี้เฮ้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทําไมมันเป็นดอกไม้คนละอันกับตอนแรกเอ้ยไม่ไหลาอันไม่ไหลาอันอ๋ออันนี้ให้เอาสื่อนะนให้ส่วนตัวนะให้ส่วนตัวนะให้ส่วนตัวให้ส่วนตัวขอบคุณนะคะอันนี้คือดอกไม้ เราไม่ชอบใหญ่มากจริงๆคือมันเหมือนจะใหญ่กว่าตัวมันแล้วไหนสานฝัดมามีเพราะอยากเห็นกันดูเป็นตะมดตำมีว่าคนถือกระป๋องให้เรียงเฮ้ยคือไม่ใช่อะไรนะหนูชอบแซวเขาเพราะก้ามเขาใหญ่อันไหนโชว์ก้ามสิจะลดแล้วเนี่ยโอ้โหจะลดแล้วมีก้ามเยอะมากใช้เวลาเท่าไหร่ในการปั้นกก้ามสองสามเดือนสองสามเดือนอะไรเดี๋ยวหนูจะไปสู้เขาแหละอยากมีก้าม ขอบคุณนะคะฉันเขินมากเขาบอกว่าเขาอยากได้ทองเดี๋ยวจะไปซื้อให้แต่ว่าเป็นทองเป็นชโคโคโอ็อกโกแลตไปก่อนฉันคาดหวังแหละป่ะลงทุนกับฉันไปก่อนอ่าได้ได้กำไรแน่นอนรอนะมีกล้องเต็มเลยนะรอได้ทองช <รอ S 1> ็อกโกแลกับเราก่อนได้กำไรแน่นอนนะ,นะ อขอบคุณค่ะโอเคค่ะส้นแก่แล้วตอนที่ปาดแสดงความดีดีกับฟอนหน่อยสิงแสดงเก่งนิยมมาแบบสองมาคนเฮยคนแก่คนแก่คนเก่งขอบคุณค่ะคนเก่งมามาไม่ทันตอนเขาเรียนไงเอ็งก็ยังดีที่มาทันตอนงานสำคัญแหม่ตอนแรกนึกว่าป่านจะไม่มาแล้ว อ้าแต่ว่าชีชอบเซอร์ไพรส์ไงเขาก็จะมาวันจริงเล็งวันไว้แล้วเล็งวันเล็งวันไปแล้วขอบคุณนะคะที่มาอินดีมากมากเป็นการตื่นเช้าที่คุ้มค่าพี่เชอร์ตื่นอะไรรู้ไหมสี่โมงหกเจ็ดโมงประมาณทำไมตื่นเช้าจังอะเช้าก็ตื่นเช้าบัดดิ้เลยอ่ะเออบัดดิ้นตีสามแต่น่าจะตื่นเช้าเช้าเช้ากว่าพี่ๆหลายหลาคนนี่หกเจ็ดโมงพอกันหมด นี้ทุกคนในนี้พอ,อกาหนดค่ะค่ะเดี๋ยวยาโอเค,อ,เค,อ,เคอ่ะเอาไปไว้หลังบ้านก่นนอนขอบคุณนะมันคือดอกอะไร <c oughs> เอว <c oughs> เป็นยังไงเป็นยังไงวันนี้แบบมีกำลังใจมานัดกันไว,ว้น,นัดกับป่านไว้อจริงนัดไวคือมันต้องนัดเพราะว่าเดี๋ยวป่านเนี่ยจะมาผิดเวลา ใช่ไหมใช่เราตอนแรกแบบตอนเช้าแบบเฮ้ยป่านลืมเป่ะวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็ก็นัดกันไวแล้วเขาก็มาตรงเวลาเป๊ะเลยเพราะว่าหนูบอกว่าแบบให้มาประมาณสักเที่ยงครึ่งอะไรอย่างเงี้เพราะวันนี้จะรีบปิ้วกลับบ้านแหละแต่จริงก็อยากอยากให้เขามาอยู่แล้วเนาะใช่ค่ะอยากอยากให้มาค่ะแล้วเขามีของขวัญชิ้นโตมาให้ไม่นะนอกจากดอกไม้มีของขวัญชิ้นโตไว้ติดไว้ก่อน หรือชิ้นนี้โตพอไหมสีขาไม่รู้แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวปีใหม่เขาจะซื้อของขวัญให้ทีนี้แหละเป็นงานหนักของเราแหละว่าเราซื้ออะไรกลับให้ดีเขาเตรียมผูกโบลังนะเมื่อกี้เนี่ยฮะผูกโบองลังเขาบอกของขวัญสีขาวชิ้นใหญ่เขาเตรียมผูกโบลังขนาด167เซนแล้วกลับบ้านใหม่หรือเปล่าเฮ้ยมันจะเขินเอานะ167เซนเนี่ย ได้ค่ะแต่รอรับค่ะในส่วนส่วนอัปเดตผลงานกันหน่อยเนาะเพราะว่าเห็นไกอัพปี2อ2 6มีซีรีส์ด้วยใช่ค่ะก็ปี2 0 2 6มีไพอรดพุ่งปล่อยไปชื่อเรื่องวิชพนัสตานะคะคืนนี้คืนนั้นหรือคืนนี้คืนนั้นฉันมองเห็นดาวด้วยตาเปล่าค่ะชื่อแอบยาวแต่ทุกคนต้องไปท่องมาบอกตัวเองด้วยอ่ะน้องดน้องดาวฝากด้วยค่ะ หน้ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ดีป่านขึ้นมาซักซักกี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันค่ะมีนักแสดงมีเขาโครงและเหลือบทเหลือเวิร์กช็อปเหลือถ่ายและเหลือทุกคนค่ะให้เราดูหน้ากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ค่อยตามมาใช่เอ้ยแต่ตอนนี้แฟนคลับเขาก็เริ่มไอนี่แล้วนะมีบงมีบ้านแล้วนะใช่ขอบคุณใช่อ่ะเพิ่มไปสักความคืบหน้า25%เพิ่มไปอีก5%้าเ ซึ่งแม่ในความสำคัญเิีกเยก็พอไอ้วอ้ขูดคุณพี่วันนี้ชะตาลิมปิกเป็นยังไงบ้างเตรียมเอวจะถูกแล้วเขี่ยจ้ะตัวเขี่ยเหรอเพราะว่าโชว์อะไรเด็ดๆให้เฮ้ยไม่แน่ค่ะอาจจะมีเตรียมหมอมส้นสูงหรอละเตรียมหมอมเอวหรอ แต่ว่ากีฬาไม่ต้องคาดหวังนะคะ <laughs> เพราะว่าฟอนไม่จริงจังกับกีฬาจริงจังแต่ถ้าเป็นกีฬาที่แบบเฮ้ยซูโมโ่หรืออะไรที่มันไม่จริงจังเนี่ยพร้อมลุยอันนั้นเราจะจริงจังแต่ถ้าเป็นกีฬาแบบบาสวิ่งพักก่อนดีกว่าแล้วในพาร์ทอือ่นๆล่ะคะมีการแสดงไหมมีขบวนพาเลทดไหม <I S 2> จะได้เห็นฟอนในนั้นหรือเปล่ามันก็ต้องมีไหมคะ เพราะว่ามันเป็นปกติที่รกคนต้องไปเดินแต่เราจะไปเดินในฐานะไหนจะถือ้ายจะเต้นจะยินเฉยๆเราดูค่ะอแอบเรียอยู่เหมือนกันตอนนี้ค่ะแฟนฝีน่สาวรแฟนเนาะขอบแฟนที่มีบัตรไปให้กำลังใจเราแล้วก็ส่วนคนที่ไม่ได้ไปก็จะมีไลฟ์เนาะอ๋อมีไลฟ์ใช่ไหมคะทั้งไหนอะ GMM ไทยทิเกตเมเจอร ยนนั้นโอเคค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะทุกคนที่มีบาตรซาลิมปิกวันพรุ่งนี้นะคะก็อย่าลืมเข้าไปให้ตรงเวลาแล้วก็เข้าไปเชียร์พวกเราอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเหนียวเม็เต็มเหนียวเต็มที่ไปเลยเต็มที่ไปเลยขอให้ enjoy มีความสุขนะคะแล้วก็ใครที่ไม่มีบาตไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถไปดูแบบไลฟ์ได้ทางไทยไทยทิกเก็ตเมเจนะคะฝากวยค่ะสุดท้ายขอฝากขอบคุณ ครอบครัวแล้วก็ขอบคุณแฟนที่ให้เรามาประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะก็ท้ายที่สุดฟ <c oughs> อนก็ขอขอบคุณครอบครัวก่อนลวกันนะคะ <c oughs> จริงจริงครอบครัวเป็นอะไรที่เป็นกําลังใจสำคัญในการที่ทําให้เราเรียนและทํางานไปด้วยมากๆเพราะว่าอยากขอบคุณแม่ด้วยแม่นี่เหนื่อยไม่ต่างกับฟอนเลยแบบตื่นเช้าต้องออกจากบ้าน6กโมงครึ่งทุกวันเลยค่ะซึ่งแม่เหนื่อยมากๆ <c oughs> การขับรถมันไม่ได้ง่ายแต่เขาขับมาส่งแล้วก็รอเราบนรถแล้วพอเราเรียนเสร็จเขาก็ขับ พาเราไปในเมืองต่อคือเรียกง,ง่ายๆเหมือนเป็นคนขับรถให้เราเลยแต่เป็นแม่ที่เป็นคนขับรถให้เราซึ่งเป็นงานที่ใหญ่หลวงมากอยากขอบคุณแม่มากๆแล้วก็อยากขอบคุณครอบครัวที่เป็นแรงซัพพอร์ตสำคัญตลอดไม่ว่าเราเหนื่อยอะไรเงี้ยมันมีช่วงท้อของชีวิตแต่ครอบครัวไม่เคยทิ้งเลยขอบคุณมากๆค่ะไ,ไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่าแล้วก็ขอบคุณ แฟนคลับด้วยค่ะแฟนคลับจริงๆก็ทั้งคนที่อยู่กับเรามานานๆหรือว่าอยู่กับเราเพิ่งมารู้จักอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณที่ไม่รู้ว่าเอ็นดูอะไรในตัวเราแต่ว่าสัญญาว่าจะทําในทุกๆผลงานที่ดีที่สุดแล้วก็จะไม่ทําให้ผิดหวังนะคะขอบคุณที่เป็นกําลังใจให้กันเสมอเลยก็อยู่ด้วยกันเป็นานๆนค่ะถ้ามีซักหนึ่งประโยคอยากะบอกกับตัวเองในวันนี้ถ้ามีสักหนึ่งประโยคอยากบอกกับตัวเองในวันนี้คือ วันนี้เก่งมากวันข้างหน้าต้องเจอสิ่งที่หนักหน่วงเยอะมากๆแน่ๆเพราะเราอายุแค่นี้นะแต่ว่าถ้าวันนั้นเราเจอสิ่งที่หนักมากจริงๆกลับมาดูคลิปนี้เราอยากให้บอกตัวเองว่าเราจะผ่านมันไปได้แน่นอนอย,อย่าพึ่งหมดกำลังใจสู้ๆนะจ๊ะเก่งมากทุกคนเหมือนามามีูเลยเนกะ่งมาก